สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ ชาวราศีมีนทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงของปักแรกเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นะคะ เพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ไปจนถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ การแบ่งตารางราศีของช่องเราจะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทย หรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้นะคะ อย่างไรก็ตามมันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะรับชมกันด้วยการใช้วิจารณญาณนะคะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ ในส่วนของอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมีนนะคะ Ten of Cups ค่ะ แล้วก็ Knight of Swords นะคะ เอ่อที่ผ่านมานะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของความสุขนะคะ ที่เกิดขึ้นในครอบครัวของคุณนะคะ บางคนบางท่านอาจจะเคยมีครอบครัวผ่านการแต่งงานมาก่อนนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีอะไรบางอย่างที่สะดุดไปนะคะ อาจจะเป็นเอ่อเรื่องของการไม่สมหวังนะคะ การผิดพลาดการเสียใจนะคะ หรือว่าครอบครัวที่ไม่สุขสมบูรณ์นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการสูญเสียคนในครอบครัวเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้คุณขาดความเชื่อมั่นนะคะ หรือขาดความสุขนะคะ ที่เกิดจากภายในบ้านของตัวคุณเองนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของการพยายามที่จะกอบกู้สถาบันครอบครัวของตัวคุณเนี่ย คุณก็ทุ่มเทพยายามอย่างมากทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของพลังงานภาพรวมค่ะ ของชาวราศีมีนในช่วงปักแรกเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปักแรกเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ พลังงานของชาวราศีมีนก็คือ Luck is on your side นะคะ New Moon in Sagittarius นะคะ ในปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีมีนนะคะ จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของสำคัญสำคัญในชีวิตเลยนะคะ เอ่อ เป็นเรื่องของการเดินทางโยกย้ายถิ่นฐานการเปลี่ยนงานนะคะ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ความคิดริเริ่มใหม่ๆเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะคะ เอ่อ ซึ่งนำมากับความสุขนะคะ เพราะว่า เอ่อ ความโชคดีเนี่ยอยู่ข้างคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยู่ข้างคุณนะคะ เป็น backup ที่ดีสำหรับคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าชาวราศีมีนอยากจะเริ่มต้นทำอะไรต่างๆในช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณมากเลยทีเดียว ฤกษ์งามยามดีนะคะ มาต่อกันในส่วนของการพยากรณ์ด้วยไพ่ทาโร่นะคะ การงานการเงินของชาวราศีมีนในช่วงปักแรกเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะคะ Three of Swords นะคะ Emperor ค่ะ แล้วก็ The Star ค่ะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะที่ผ่านมาอาจจะเจอกับความผิดหวังความเสียใจนะคะออกจากงานมาอย่างกระทันหันนะคะหรือโดนสังคมนะคะจากคนรอบข้างในการทำงานนะคะที่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือกันในการทำงานมีการเสียความรู้สึกการโดนแทงข้างหลังหักหลังนะคะการโดนโกงนะคะการโดนใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนะคะแต่ว่าในตอนนี้ค่ะชาวราศีมีนเนี่ยมีไอเดียความคิดที่จะกลับมาเป็นนายตัวเองนะคะมีเรื่องของการวางแผนในเรื่องของธุรกิจการงานด้วยตัวเองหรือบางคนอาจจะมีเป้าหมายใหม่ในการที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็น ยกระดับในการทำงานมากขึ้นนะคะอาจจะมีการวางแผนเป้าหมายในตำแหน่งงานที่สูงขึ้นนะคะแล้วในช่วงนี้คุณก็มีการวางแผนการพัฒนาตัวเองอย่างจริงจังมากขึ้นนะคะการพัฒนาที่ว่านี้นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องรูปร่างบุคลิกหน้าตานะคะแล้วก็ในเรื่องของความรู้ความสามารถที่มากขึ้นด้วยนะคะซึ่งในช่วงปักแรกเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละไม่ว่าคุณจะคิดริเริ่มทำอะไรนะคะจะเป็นผลดีกับชาวราศีมีนมากๆเลยเนื้อหอมมีเสน่ห์ค่ะใครก็ตามนะคะที่จะมาติดต่อค้าขายนะคะชวนคุณไปทำงานอะไรในช่วงนี้นะคะคุณสามารถที่จะพิจารณาได้ด้วยตัวเองเลยเราเลือกในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะอะไรที่ให้ผลตอบแทนคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าตาทางสังคมฐานะทางสังคมการเงินที่มั่นคงนะคะคุณสามารถที่จะเลือกช้อยนั้นได้เลยนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีมีนมากๆในเรื่องหน้าที่การงานนะคะมีเสน่ห์ค่ะแล้วก็ มีคนที่จะคอยเป็น backup สนับสนุนให้กับคุณด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ ที่ผ่านมาชาวราศีมีนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการค่าใช้จ่ายที่ใช้เดือนชนเดือนนะคะ มีหนี้สินพลุงพลังนะคะแล้วก็หามาได้ก็ไม่พอกับรายจ่ายนะคะแต่ว่าในช่วงปักแรกเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะจะมีโอกาสเข้ามาให้คุณได้อาจจะมีการปรับเงินเดือนนะคะการปรับฐานเงินเดือนการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้เงินพิเศษจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือแม้กระทั่งครอบครัวของคุณนะคะคุณจะมีเงินค่ะที่จะอาจจะไปเทคคอร์สนะคะการพัฒนาตัวเองในเรื่องการเรียนการศึกษาหรือว่าอาจจะเป็นอย่างที่บอกไปว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการดูแลตัวเองรูปลักษณ์ภาพลักษณ์ภายนอกมากขึ้นนะคะ คุณอยากจะใช้จ่ายช้อปปิ้งอะไรกินดื่มอะไรในช่วงนี้เนี่ยจะมีเงินนะคะที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถทำสิ่งสิ่งนั้นได้อย่าง happy มีความสุขเลยทีเดียวนะคะอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนนะคะในการที่จะลงทุนทำธุรกิจเสริมต่างๆด้วยในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีมีนมากๆเลยนะคะทั้งในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะว่าแล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดชาวราศีมีนเป็นอย่างไร โอ้โห The Moon มาเลยนะคะ Three of Swords ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Seven of Pentacles นะคะ ช่วงนี้สำหรับชาวราศีมีนคนโสดนะคะ อาจจะยังคงเจ็บๆจุกๆกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ เอ่อ ไม่ให้สถานะกันสักทีหนึ่งนะคะ บางคนบางท่านอาจจะเจอกับรักซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรบางอย่าง ซึ่งในตอนนี้ชาวราศีมีนพยายามที่จะกลับมาโฟกัสกับเรื่องของการรักตัวเอง การให้คุณค่าของตัวเอง เพราะคุณได้ตระหนักรู้แล้วว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือสถานะที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเนี่ยไม่เหมาะสมที่คุณจะยืนอยู่ในจุดนั้นนะคะ คุณอาจจะมีการเทแล้วออกมาอย่างเงียบๆนะคะ แล้วก็กลับมาโฟกัสในเรื่องของความสุขของตัวเอง ในเรื่องของการเงินหรือการหาความสุขจากสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันนะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ กับตัวคุณเองในช่วงของปักแรกเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ สำหรับชาวราศีมีน ในเรื่องของโอกาสที่จะได้พบเจอเอ่อใครใหม่ๆในการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อาจจะยังไม่มีในช่วงนี้ แต่คุณจะมีความสุขกับชีวิตของคุณมากขึ้นนะคะ มาต่อกันนะคะ ในส่วนของความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวราศีมีนค่ะ Queen of Pentacles นะคะ The Star ค่ะ แล้วก็โอ้โห Emperor ค่ะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ช่วงนี้เนี่ย เอ่อ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มั่นคงต่อกันมากขึ้น ทั้งในเรื่องของจิตใจนะคะ แล้วคุณทั้งคู่เนี่ย เอ่อ จะมีโอกาสในการลงทุนทำธุรกิจเรื่องร่วมกันนะคะ หรือถ้ามีการออกงานออกสังคมนะคะ อะไรในช่วงนี้ออกงานคู่ไปเลยค่ะ มันจะช่วยเสริมบารมีของคุณทั้งคู่นะคะ ทำให้มี connection เข้ามานะคะ มีโอกาสทางด้านการทำธุรกิจหรือเสริมในเรื่องการเงินด้วยนะคะนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีการวางแผนที่จะมั่นหมายแต่งงานหรือการไปพบไปเจอนะคะ ครอบครัวของแต่ละฝ่ายนะคะ เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีมีนคนมีคู่ในช่วงนี้เลยนะคะ เรามาต่อกันนะคะ ในส่วนของวิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีมีนค่ะ Emperor ค่ะ แล้วก็ The Star มาอีกแล้วนะคะ ไพ่ Emperor กับ The Star มาถึง สาม รอบแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เอ่อ ในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงค่ะ แนะนำให้ลองขอพรกับเทพกวนอูนะคะ พระพิฆเนศนะคะ เง็กเซียนฮ่องเต้นะคะ หรือพระองค์ใหญ่ที่คุณมีอยู่ที่บ้านนะคะ สามารถที่จะขอพรได้เลย อย่างเช่นหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโต พระพุทธชินราชเป็นต้นนะคะ อยากจะเสริมดวงเรื่องเมตตามหาเสน่ห์นะคะ สามารถที่จะขอพรกับพญานาคที่คุณนับถือได้เลยนะคะ หรือใครอยากที่จะเสริมดวงในเรื่องของวาสนาบารมีอำนาจต่างๆนะคะ การเงินความมั่งคั่งต่างๆนะคะ สามารถที่จะบริจาคน้ำดื่มนะคะ ช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่านะคะ ถวายสังฆทานด้วยน้ำดื่มน้ำปานะนะคะ หรือจะปล่อยปลาด้วยก็ดีนะคะ ทำอะไรก็ได้ที่คุณถนัดอย่างที่เตยแนะนำไปนะคะ ส่งผลดีกับดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของเมตตามหานิยมและการเงินความมั่งคั่งแน่นอนนะคะ มาต่อกันนะคะในส่วนของ เลขมงคลเลขนำโชคให้กับชาวราศีมีนในช่วงปักแรก เดือน <laughs> ไพ่ในนี้มาออกมาอีกแล้วนะคะ The Star นะคะ จบเลยค่ะ หมายเลขหนึ่งเจ็ดนะคะ หมายเลขหนึ่งเจ็ดนะคะ เป็น Lucky Number เป็นเลขมงคลสำหรับชาวราศีมีนในช่วงปักแรกเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เสริมโชคเสริมลาภได้ด้วยการขอพรจากพญานาคนะคะ หรือจะปล่อยปลาควบคู่กันไปด้วยก็ได้นะคะ ก็จะช่วยทำให้พลังงานของคุณเนี่ย มีพลังงานที่ดีมากขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยมีโอกาสนะคะเข้ามานะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หมายเลขหนึ่งเจ็ดค่ะ โอเคค่ะ เรามาปิดท้ายกันนะคะ ในส่วนของ ไพ่ Angel Answer นะคะ ไพ่ Angel Answer บอกกับคุณว่า ask your Angel นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีความลังเลสงสัยนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานหรือความรักนะคะ หรือการที่จะเเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆกับชีวิตนะคะ คุณสามารถที่จะหาคำตอบนั้นไขข้อข้องใจนั้นด้วยการนั่งสมาธิค่ะนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยสำหรับคุณในช่วงนี้นะคะ จะทำให้ตัวคุณเนี่ยเคลียร์พลังงานลบๆออกไป และคุณจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆที่จะมีเข้ามานำไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยหรือความโชคดีอะไรก็ตามที่คุณรอคอยอยู่สำหรับชาวราศีมีนก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับปักแรกเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ขอให้ชาวราศีมีนมีความสุขค่ะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ มีความสุขในเดือนเกิดนี้ มากๆนะคะ แล้วก็ในปี สองห้าหกหก ที่รอคอยคุณอยู่ด้วยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปค่ะ เตยฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ